เหมือนกันไม่ต้องดิ้นหรอกครับ วันนี้ถ้าคุณแม่เนี่ย เขาไปฟ้องกล่าวหาคุณบอกว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ คุณก็ฟ้องเขาคืน เขาก็พร้อมน้อมรับ ผิดตรงไหนครับ แม่ออกมาปกป้องลูกผิดตรงไหนกูถามพวกมึงหน่อย ฮะ ต้องให้แม่ปิดปาก ร้องเพลงอยู่บ้าน ลูกตายแม่ไปร้องเพลงก็ด่าแก วันนี้ผมฝากไปถึงอดีตคนรัก เคยรักแตงโมแฟนคลับ FC นู่นนั่นนี่ ออกมาแสดงความคิดเห็นมากล่าวหาว่าแม่เนี่ยหิวแสง ตอนที่แม่อยู่นิ่งๆก็ด่าแม่ตอนที่แม่ออกมาแสวงหาความจริง ในการที่จะค้นหาว่าน้องแตงโมถูกฆาตกรรมหรือไม่ก็มาด่าคุณแม่ มากล่าวหาคุณแม่ว่าคุณแม่เนี่ยหลงเชื่อคนนอก ถามว่าพวกคุณก็คนนอก คุณแม่เนี่ยเป็นคนในคนเดียวใช่ไหม คุณแม่เขาเป็นแม่โดยชอบธรรม เป็นแม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายเขามีสิทธิ์ที่ออกมาปกป้องลูกเขา ลูกเขาต้องคนนะครับ เขาอุ้มท้องลูกเขามาเนี่ย9 เดือน ความเป็นพ่อแม่ลูกมันจะผูกพันยิ่งกว่าคนรัก ผูกพันยิ่งกว่าเพื่อน ผูกพันยิ่งกว่าคนอื่น ผมบอกเลยว่าวันนี้น้องแตงโมต้องไม่ตายฟรีอ่ะ แม่เขาบอกอย่างนี้ เดิมทีจะบังคับให้แม่ยอมรับเลยครับ ให้แม่นั่งอยู่เฉยๆเลยครับ ตอนนี้แม่เขาดิ้นรนขนขวาย ในการที่จะมาหาข้อมูล อย่าลืมว่าคดีมันมีอายุความ พวกไม่รู้เรื่องเนี่ยพูดไป10 ปี20 ปี ก็สามารถดำเนินคดีได้ คดีนี้อายุความ20 ปีนะครับ คนตายอ่ะ นะฮะ20 ปี ไม่จำเป็นต้องสรุปเอาตามว่าประมาท ถ้ามีหลักฐานเขาก็สามารถดำเนินคดีได้ นะมันต้องดูอัตราโทษดูฐานความผิดด้วยว่าอยู่ภายใต้อายุความ วันนี้ต้องการให้คุณแม่ไปรับเงินเหรอ ยอมรับความจริงในสิ่งที่คุณแม่รับไม่ได้เลยครับ พวกคุณเป็นคนแบบไหนอะผมถามคุณเนี่ย คุณเป็นคนไทยอะ วันนี้ลองย้อนกลับไปลองเป็นลูกคุณสิ เป็นสามีคุณสิ เป็นเมียคุณดิ ตายแบบเนี้ย ยอมรับอ่ะ ถามหน่อยว่านี้คุณพิสูจน์ได้เหรอไอ้อดีตคนรักน้องแตงโม หรือแฟนคลับน้องแตงโมพิสูจน์ได้หรือว่า รอยแผลที่ขาน่ะมันเกิดจากอะไร คนทั้งประเทศไม่เชื่อครับ ส่วนหนึ่งอ่ะ คนต่างประเทศก็ไม่เชื่อ ขนาดหมอ ที่มีความเชี่ยวชาญในการผ่าศพยังไม่เชื่อ ตรงนี้มันเป็นเหตุ มันมีมูลความจริงที่คุณแม่เนี่ยได้เจออะไร วันนี้พวกคุณมากันแหนส้นตีนอะไรอ่ะผมถามหน่อยครับ ฮะ ถามว่าวันนี้คุณแม่ติดคุกแล้วเหรอ คุณรู้คุณเก่งกาจนักเหรอ ในความเป็นตัวตนของพวกคุณน่ะ บอกว่าหนีเสือป่าจระเข้ ถามว่าวันนี้พวกผมเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาแม่ ดูแลคดีแม่เนี่ยพยายามดิ้นรนขนขวาย ในการที่จะแต่งตั้งบุคลากรที่ทรงคุณค่าไม่ว่าอดีตผู้พิพากษา อดีตอัยการ คนที่มีความเชี่ยวชาญเราทำงานทางลับ มามากพอสมควร ไอ้พวกหิวแสงก็เยอะ ไอ้พวกเสียกก็เยอะ มันเรื่องจริง พูดว่าตัวเองนั้นเก่งกาจ สามารถอยู่คนเดียว คนอื่นไม่โง่ทั้งหมดเลยอ่ะ เอางี้อ่ะ ถามว่าแบ็คไอ้บางแก๊กเนี่ยคนดีไม่คนดีแต่มันมีความดีในการที่ไปตรวจสอบโทรศัพท์ ของน้องแตงโม ผมถามพวกคุณเลยพวกคุณทำดีทุกกระเบียดนิ้วไหม คิดว่าคุณเนี่ยเคยทำผิดไหมเคยโกหกไหมเคยหลอกลวงพ่อแม่ไหม การกล่าวหาไอ้แจ็คเนี่ยไอ้แจ็คมันมีความผิดศาลลงโทษจำคุกหรือยัง มันถูกกล่าวหาตอนนี้มันก็เป็นผู้บริสุทธิ์ กฎหมายบอกว่าอย่างนั้น คนในเรือเหมือนกันไม่ต้องดิ้นหรอกครับ วันนี้นะคุณแม่เนี่ย เขาไปฟ้องกล่าวหาคุณบอกว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ คุณก็ฟ้องเขาคืน เขาก็พร้อมน้อมรับ ผิดตรงไหนครับ แม่ออกมาปกป้องลูกผิดตรงไหนกูถามพวกมึงหน่อย ฮะ ต้องให้แม่ปิดปาก ร้องเพลงอยู่บ้าน ลูกตายแม่ไปร้องเพลงก็ด่าแก บอกว่าลูกตายทั้งคนร้องเพลง วันนี้แกออกมาค้นหาความจริงร่วมกับพี่อัจฉริยะ ร่วมกับทีมงานสสเต้ร่วมกับพรรคไทยศรีวิไลและพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ที่รักความยุติธรรมผิดตรงไหนครับ ผิดตรงไหนก็ถามมึงหน่อยไอ้อดีตคนรักของน้องแตงโม แฟนคลับน้องแตงโม ถามหน่อย ถามหน่อยครับ คุณดีและประเสริฐศรีตรงไหนพวกคุณน่ะ ความดีคุณมีขนาดไหนที่มาสอนคนอื่น เอาตัวให้มันรอด ชีวิตน่ะ ตอนนี้พวกผมมาทำเนี่ยเพื่อต้องการกระจ่างต้องการรู้ความกระจ่างต้องการพิสูจน์ความจริงบาดแผลที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร คุณบังคับให้แม่แตงโมไปเชื่อว่าเกิดจากใบพัดเรือ อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พี่แจ็ค นะครับ คำนวณวิทยกจางเป็นนายพลตำรวจ ผ่านการสอบสวนมามากมาย ผู้การยอดทำคดีมาเยอะแยะเลยคดีเสือดำแกก็ทำแกยังบอกเลยว่ามันไม่ใช่หรอกบุญถาวร ก็ยังคุยกันอยู่เมื่อวานเนี่ย เป็นถึงผู้การ จังหวัดหลายๆคนนะครับที่เป็นตำรวจเขาไม่เชื่อ เมื่อเขาไม่เชื่อเนี่ยเขามีเหตุสงสัย กฎหมายให้อำนาจ ในการที่เขาจะไปฟ้องร้อง บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ กฎหมายให้อำนาจเขาอะ ผิดตรงไหน แม่เขาน่ะยอมรับ ในการกระทำของคุณแม่ ผลจะออกมาอย่างไรยอมรับ พวกคุณเลี้ยงคุณแม่เลยครับ ทุกวันนี่แม่กินข้าวเนี่ยพวกคุณเอาข้าวไปส่งแม่เลยครับ ฮะ มึงแดกอยู่บ้านน่ะ นอนห้องแอร์สุขสบาย แม่แตงโมเนี่ย ดิ้นรนขนขวายหาหลักฐาน เพื่อมาพิสูจน์ว่าน้องแตงโมเนี่ยถูกกระทำ มึงช่วยอะไรแกกูถามมึงหน่อย มึงโอนเงินให้แกวันละ50,000วันละแสนเหรอ มีไหม ไม่มีอ้างเนี่ยเป็นอดีตคนรักอ้างเป็นแฟนเก่า ส้นตีนกูบอกแค่นี้แหละ ถ้ามึงทำดีจะทิ้งน้องแตงโมทำไมวะ ฮะ เอาง่ายๆเลยว่าวันนี้เป็นสิทธิ์ของแกพวกมึงหุบปากไปเลย นะ มึงมาดูแลแม่มึงมาดูแลเมียมึง ดูแลลูกมึงอ่ะเอาตัวรอดไม่ต้องมาเสอะ ไม่ต้องออกมาพูดกระแนะกระแหนเสียดสี ศักดิ์ศรีคนเป็นมนุษย์ แค่มึงแสดงความคิดเห็นมาเนี่ยมึงก็ไร้ค่าของความเป็นมนุษย์มึงแล้ว มึงใช้สิทธิ์อะไร มาดูถูกดูแคลนคนอื่น มึงไปอ่านรัฐธรรมนูญสิเขาบอกว่ายังไงอ่ะ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องเท่าเทียมกัน ความเท่าเทียมของหญิงชาย ทุกคนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ มึงไม่ช่วยอ่ะมึงจะพูดมากอยู่บ้าน ถ้ามีอะไรแดกก็ไปแดกขี้ บอกแค่นี้ อะไรกันนักกันหนาวะ เขาออกมาหาความจริงเพื่อลูกเขาเนี่ย พวกมึงอยู่ไม่เป็นน่ะนะตายหายังไงมันดิ้นดิ้นทำไมเป็นโรคจิตหรือเปล่า ทำไมอ่ะ มึงมาเขียนถึงแม่มึงอ่ะ อย่ามาเขียนถึงแม่แตงโม นะครับ เขามีสิทธิ์ปกป้องสิทธิ์ของเขา กูถามพวกมึงหน่อยอ่ะนะ มึงใช้สิทธิ์อะไรมาด่าเขามากระแหนะกระแหนเขาอ่ะ ถ้าอยู่ใกล้กูตีน แดกแม่งเลยหาเอ้ยอย่า อะไรก็ตามเรื่องของเขา นะวิจารณ์ได้ นะ วิจารณ์ได้ ถ้ากูวิจารณ์แม่มึงบ้างอ่ะวิจารณ์มึงบ้างมึงดีเหรอ มึงช่วยแม่แตงโมเหรอ ฮะ กูว่ามึงอยู่อย่างเงียบดีกว่านะ เขาจะติดคุกติดตารางเขาจะอะไรมันเรื่องของเขา นะตอนนี้ความจริงมันไม่ยุติ มึงอยู่ในเหตุการณ์เหรอ ฮะ อยู่ในเหตุการณ์เหรอ ว่าน้องแตงโมตายเพราะอะไรใครทำให้ตายบาดแผลที่เกิดขึ้นเพราะอะไร รู้ว่าเอาหลักฐานมาสิ ถ้ามึงบอกว่าน้องแตงโมตกเรือตาย แม่อย่าไปเชื่อพวกอัจฉริยะอย่าไปเชื่อเต้ อย่าไปเชื่อทีมกฎหมายของ พรรคไทยศรีวิไลอย่าไปเชื่อหมอพรทิพย์อย่าไปเชื่อตำรวจใหญ่โน่นนั่นนี่มึงเอามาสิ มันจะยุติ นี่แหละถึงบอกว่ามันไร้ซึ่งเหตุผลน่ะ ถ้าวิจารณ์เนี่ยนะอย่าไม่เห็นเหตุผลผมไม่ว่านะ แต่ออกมากันแหนะกันแหน เสียดสี ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยกูเสียดสีแม่มึงบ้างอ่ะแม่มึงขายตัว อย่างเงี้ยได้เหรอ เสียตรงไหนอ่ะ ทุกคนทำหน้าที่พี่เดชาก็มีส่วนดีของแก แกก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วผมไม่ได้ว่าแกไม่ดีนะ อาจารย์เดชาก็ทำหน้าที่ของอาจารย์เดชาในฐานะที่เป็นทนายของแม่ปกป้องสิทธิ์คุณแม่เต็มที่ แต่เมื่อคุณแม่เขาเห็นว่า อาจารย์เดชาเนี่ย ความรู้ความสามารถอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะช่วยแกถึงฝั่งได้ แกก็เปลี่ยนที่ปรึกษาใหม่มันก็ไม่เสียหาย มันไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามนี่ว่าแต่งตั้งที่ปรึกษากฎหมาย แต่งตั้งทนายความจริงๆแล้วเนี่ยเอามาดูแลเนี่ยมันต้องดูแลในชั้นศาล ในชั้นสอบสวนในชั้นติดต่อประสานงานทางอัยการเนี่ยใช้ที่ปรึกษากฎหมายก็ได้ มันไม่ได้ว่าความ มันให้คำปรึกษา คุณแม่ก็บอกแล้วว่าวันนี้คุณแม่ต้องการให้ทางพรรคไทยศรีวิไล ให้สสเต้เนี่ยเป็นที่ปรึกษา ให้คุณอัจฉริยะเป็นที่ปรึกษาจัดตั้งทีมทนาย วันพรุ่งนี้เขาก็จะไปเชิญ ท่านอาจารย์ชนบท อดีตผู้พิพากษา และปัจจุบันท่านประกอบอาชีพเป็นทนายเป็นอาจารย์สอนทนาย มาให้ความช่วยเหลือ ด้านคดีความให้คำแนะนำ พวกมึงอยู่เฉยๆก่อน มันยังไม่ได้สรุปเลยว่าเขาจะฟ้องยังไงยังไงเขารวบรวมหลักฐานรอโทรศัพท์จากไอ้บางแก๊กกลับมา เขาแต่งตั้งเป็นคณะทำงาน เขาไม่ได้มีทนายความคนเดียว ผมก็ไม่ได้ทนายความในคดีแต่เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับคุณแม่ เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับคดีแตงโมก็ต้องออกมาตอบโต้ ในการกระทำของบุคคลที่อ้างตัวเองว่าดีเด่นดัง มึงมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านถ้าจิตใจมึงต่ำแค่นี้ ไร้คุณค่าของความเป็นคน ต้องช่วยกันสิ พิสูจน์หาความจริง หาหลักฐานหาพิรุธ ข้อสงสัยต่างๆ ในการเสียชีวิตน้องแตงโมเนี่ยมาช่วยกัน เพื่อให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรม ไม่ใช่ไปเข้าข้าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ใช่มากระแนะกระแหนคือหนึ่ง แม่ทำอะไรก็ผิดกูจะสงสารคุณแม่น้องแตงโมเลยตอนเนี้ย ทำอะไรหาก็ผิดหมดเลย ตอนที่แกบอกว่าเชื่อตำรวจก็ด่าแก ว่าแม่เข้าข้างตำรวจเชื่อเดชา เวลาแม่บอกว่าไม่เชื่อเดชาแล้วไม่เชื่อตำรวจ เชื่อสำนวนต่างๆที่ประชาชนส่งมา ที่มอบหมายให้แจ็คไปกู้โทรศัพท์ ให้สสเต้ค้นหาความจริง มันมีหลักฐานอันควรเชื่อ ว่าน่าจะมีผู้ทำความผิด ให้น้องแตงโมตายไม่ใช่อุบัติเหตุ ก็ด่าแกอีก พวกมึงจะเอายังไงวะ กูถามตรงๆวะ ฮะ เขาทำดีเนี่ยเพื่อลูกตนเอง กูถามพวกมึงหน่อยว่ะ พูดได้เพราะเออ เป็นลูกมึงอ่ะ เป็นแม่มึงอ่ะเป็นเมียมึงอ่ะ มึงไม่รักเลยเหรอ วันนี้แม่แตงโมเขาก็รักลูกเขาอ่ะ เขามีสิทธิ์ ไม่ต้องมาคิดแทนเขาหรอกพวกมึงกินข้าวให้อิ่ม กินแล้วขี้ แล้วก็นอน บอกไว้เลย ผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย ของคุณแม่ และคดีแตงโมผมบอกผมอาจจะพูดได้เพราะ นะแต่ผมก็มีกึ๋นในการทำคดี คดีนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับ ปรมาจารย์กฎหมายอ่ะแน่นอน เก่งกว่าผมร้อยเท่าพันเท่า ผมบอกแค่นี้พอผมได้แค่ 1% ของท่าน ท่านมีความฉลาดเชี่ยวชาญมากมายในการที่จะดูว่าคดีนี้มันไปไหนถึงไหน เขาวางรูปคดีนะ จะบอกเลยว่าเขาคิดตีกรอบไปเลยว่าถ้าฟ้องรูปแบบนี้ตั้งข้อเท็จจริงเนี่ยในคำฟ้องเป็นแบบนี้มันจะมีช่องโหว่ยังไงจะอุดช่องโหว่แบบไหนอย่างไรเขาวางไว้หมด และมันถึงไม่ถึงเจตนา ต้องไปดูว่าการกระทำเนี่ยตามมาตรา 59 ปอาญาเนี่ย ถ้างดเว้นกระทำก็ถือว่าเป็นการกระทำ แผลเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเหตุสงสัย กฎหมายบอกว่าน่าจะได้กระทำความผิด และเขาเป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีมีสิทธิ์ที่จะกล่าวหา ระบบกล่าวหาเนี่ยพี่น้องประชาชนครับ คนไม่ใช่นักกฎหมายเนี่ยเป็นดารานักร้องนักแสดงนกกิจรวยร้อยล้านพันล้านมันก็รู้เรื่องธุรกิจแต่ความเป็นมาหลักการแห่งกฎหมายมันไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็อย่าเพิ่งเสือกมาก อย่าอวดภูมิ นะระบบกล่าวหาเนี่ยเป็นกรณีที่ศาลเนี่ยอยู่ตรงกลาง โจทก์กับจำเลยเนี่ย เท่าเทียมกัน เข้าใจไหมฮะ ฝ่ายคุณแม่เนี่ย กับคนบนเรือเนี่ย มีความสถานะเท่าเทียมกัน ภาระ พิสูจน์อยู่ที่โจทก์ ก็คือฝ่ายกล่าวหา จำเลยได้รับข้อสันนิษฐานตามกฎหมาย ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นั่งอยู่บ้าน นะกอดเมียอยู่ก็ถือว่าผู้บริสุทธิ์ ตราบใดที่ฝ่ายกล่าวหาคือโจทก์เนี่ย ไม่สามารถหาพยานหลักฐาน มา แสดงต่อศาลได้ว่าการกระทำของบุคคล ที่ถูกกล่าวหานั้น เป็นการกระทำความผิดเข้าข่ายความผิดที่กฎหมายกำหนดไว้ เห็นไหมฮะ ภาระพิสูจน์มันอยู่ที่ฝ่ายกล่าวหา วันนี้เขากล่าวหาเนี่ยเขาต้องฟ้อง289 อนุ 7 วงเล็บ 7เนี่ย คือ ฆาตกรรมนี่พี่น้องดูไหมครับก็คือการฆ่าคนนั่นแหละ คำว่าฆาตกรรมก็คือการฆ่าคนให้ตาย การฆาตกรรมโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ถือว่าเป็นฆาตกรรมก็คือทำให้คนตาย นี่คือหลักกฎหมายบอกว่าอย่างนี้นะครับ ไอ้นักกฎหมายหิวแสงทั้งหลายแหละถ้ามึงไม่ศึกษาไม่รู้มึงฟังไว้ การฆาตกรรมคือการทำให้คนตายคือฆ่าคนนั่นแหละ การฆ่าคนมีสองอย่างคือเจตนาและโดยไม่เจตนา คือเจตนาคือฆ่าเลยจะเอาให้ตายเลย นะการฆ่าคือผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวางโทษ การฆ่าเป็นการฆ่าทารุณกรรม นะปกปิดความจริงมันก็มีใน289แต่ถ้าหากว่าการฆาตกรรมนั้นเกิดจากกรณีว่า มีเจตนาเพียงแค่ทำร้ายแต่ ไม่เจตนาที่จะฆ่าแต่ต้น แต่การเจตนา ทำร้ายแต่เป็นเหตุให้ผู้อื่นตายก็ถือว่าฆาตกรรมเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการฆ่าคน นี่เห็นไหมฮะ นี่คือฆาตกรรมเนี่ย เป็นอย่างนั้น อำพราง ก็คือ นะ ก็รู้อำพรางก็แปลในตัวตรงๆอ่ะ ฆาตกรรมอำพรางคือฆ่าคนในรูปแบบอำพรางศพ นะ มันก็เป็นเหตุสงสัยอย่าลืมว่าเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเหตุสงสัยของคนทั้งประเทศ ถ้าหมามันคิดได้คนมันคิดได้มันก็ว่ามีเหตุสงสัยตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุแล้ว มันไม่มีความโปร่งใสเสียทุกอย่าง ดังนั้น มันเป็นรูปกล่าวหา ฝ่ายที่ กล่าวหาก็มีหน้าที่พิสูจน์ความจริง ว่าจำเลยได้กระทำความผิดจริง นะฮะ บอกเลยว่าผมไม่สนใจโคตรเม่าโคตรแม่มันหรอกใครจะพูดเองก็ช่าง ไม่ไปดูหรอกครับ ใครพูดอะไรก็ช่างผมมีสิทธิ์หน้าที่ ในการปกป้อง นะฮะ คดีแม่แตงโม ถ้าใครโพสต์หมิ่นประมาทผม ดูหมิ่นผมต่อไปนี้ในคดีนี้ผมจะไม่วางเป็น ผมดำเนินคดีทั้งหมด